ดาราสาวดาวรุ่งเคลื่อนไหวแล้วหลังถูกแฟนเก่าโพสต์แฉยืมเงินไม่คืน กรณีนักแสดงสาวคิมจียองถูกอดีตแฟนหนุ่มออกมาแฉว่ายืมเงินแล้วไม่ใช้คืน โดยฝ่ายชายเล่าว่า จียองได้ยืมเงินไป สี่ ล้านวอน และยังไม่ติดต่อและติดต่อไม่ได้ ขอเตือนเป็นครั้งสุดท้ายถ้ายังไม่ติดต่อ มาเจอกันที่โรงพัก เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุด คิมจียองได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมพร้อมเปิดใจเกี่ยวกับข้อหาดังกล่าวว่า สวัสดีนี่คือนักแสดงหญิงคิมจียอง ก่อนอื่นต้องขอโทษทุกคนที่จะรู้สึกสับสนและผิดหวังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ ฉันกำลังอยู่ระหว่างการขอคำปรึกษาทางกฎหมายกับพ่อแม่ของฉันเกี่ยวกับเหตุการณ์ครั้งนี้ล่าสุด ปัญหาที่เผยแพร่ ฉันขอโทษอีกครั้งที่แจ้งข่าวร้ายนี้แก่คุณ ในช่วงวันหยุด ฉันจะอัปเดตให้คุณทราบเมื่อดำเนินการแล้ว ฉันขอโทษ โดยปัจจุบันคิมจียองผันตัวเป็นนักแสดงอิสระไร้สังกัด หลังจากที่สัญญาพิเศษของเธอสิ้นสุดลงเมื่อปีที่แล้ว